วิธีเฮ็ดปลาแห้งตำพริกให้ถูกต้องต้องเฮ็ดแบบนี้ พี่น้อง เบิ่งนี่
อันนี้ฟรีสไตล์เลยนี่ฟรีสไตล์ ฟรีแลนซ์ฟรีแลนซ์
เฮ็ดให้ถูกต้องต้องเฮ็ดแบบนี้เด้อ
พริก ซื้อสิซื้อก็ซื้อเด้อติ
อันนี้สิสิเฮ็ด เออน้ำพริกปลาแห้งเนาะ
ซื้อกินโลดเด้ออย่ามาตำเด้อพี่น้องเอ้ยจะแม่นมันตำยากตำซา ร้อยเนี่ยนะคุ้มที่มันซื้อฟ้าวนี่ฟ้าวซื้อมันเมื่อยคักปวดหลังปวดแอว
เนี่ยคนเมืองนอกเขาสิตำพริกแบบนี้เด้อพี่น้องเบิ่งเอา
ซั่วสิบ่เป็น อันแจ่วซั่วสิบ่เป็นน้ำพริกปลาสดปลาย่างนะน้ำพริกปลาย่าง เมื่อยว่าซั่น ว่าสิเปิดโรงงาน
<laughs> เปลี่ยนใจแล้วบ่บัดนี้
เปลี่ยนใจแล้ว บ่เฮ็ดแล้วโรงงาน
<laughs> โอเคซั้นนะ
ปิด